สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องยานยนต์ไฟฟ้าแบบขับเคลื่อนอัตโนมัตินะครับ นำเสนออาจารย์สุพจน์นะครับ วิชา EL สองหนึ่งแปด ครับ คือที่ผมเลือกหัวข้อนี้เพราะผมเห็นปัญหาการจราจรและอุบัติเหตุบนท้องถนนนะครับ ผมเลยเกิดคำถามว่าถ้ารถสามารถขับเองได้แบบปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะดีแค่ไหนนะครับเลยเลือกหัวข้อนี้มา ทำไมต้อง เอ วี อี นะครับสำคัญยังไง เพราะว่าอุบัติเหตุบนท้องถนนส่วนใหญ่เกิดจากมนุษย์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีปัญหาด้านมลพิษและพลังงานฟอสซิลนะครับ ความแออัดของการจราจรในเมืองใหญ่ที่เกิดจากมนุษย์นะครับ หัวข้อต่อมานะครับ เอ วี อี คืออะไร คือการผสมผสานเทคโนโลยีรถไฟฟ้าบวกระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติ ทำงานผ่านเซ็นเซอร์ กล้อง เรดาร์ เรดาร์ และ เอ ไอ ครับ คือรถสามารถวิเคราะห์และตัดสินใจได้เอง หัวข้อต่อมานะครับ เทคโนโลยีหลักที่ที่สำคัญนะครับ หนึ่งครับ เรดาร์ตรวจจับวัตถุเพื่อวัดระยะรอบคันนะครับ Computer Vision เป็นกล้องแยกวัตถุคนสัตว์ป้ายถนนนะครับ เอ ไอ ใช้คาดการณ์สถานการณ์ล่วงหน้าที่จะเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ วี ทู เอ็กซ์ รถสื่อสารกับถนนไฟจราจร รถคันอื่น ระดับความสามารถของรถที่ขับเองได้นะครับ ศูนย์ถึงห้า ผมแบ่งมาเป็นตัวอย่างนี้คือ เลเวล ศูนย์ คนขับเองทั้งหมดนะครับ เป็นมนุษย์ เป็นผู้ควบคุมยานพาหนะ ถ้าปรับเป็นเลเวล ห้า คือการขับขี่โดยที่ เอ ไอ เป็นผู้ควบคุมยานพาหนะแบบเต็มรูปแบบครับ หัวข้อต่อมานะครับ ประโยชน์ต่อสังคม ลดอุบัติเหตุ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป เพราะว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่เกิดจากมนุษย์ครับผม แล้วก็ลดมลพิษจากการใช้ไฟฟ้าแทนนะครับ เพิ่ม Mobility ให้ผู้สูงอายุและผู้พิการ ทำให้รถแชร์ร่วมกันได้มากขึ้น ลดจำนวนรถบนถนนได้นะครับ และรองรับเมืองอัจฉริยะที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ หัวข้อต่อมานะครับ ตัวอย่างบริษัทที่พัฒนาระบบนี้ขึ้นมานะครับ หนึ่งครับ Tesla สองครับ Waymo สาม Mercedes-Benz แล้วก็สี่ครับ แท็กซี่ไร้คนขับในสหรัฐและจีนครับผม หัวข้อต่อมานะครับ ความท้าทาย ความท้าทายเรื่องกฎหมาย จริยธรรม เกิดอุบัติเหตุใครรับผิดชอบอะไรอย่างนี้ครับ แล้วก็ความปลอดภัยของข้อมูล โครงสร้างพื้นฐานของ Smart City ครับ สรุปนะครับ เอ วี อี ไม่ได้เป็นแค่รถครับ แต่เปลี่ยนวิถีชีวิตของมนุษย์ได้เลยนะครับ เป้าหมายเพื่อที่จะลดลดอุบัติเหตุบนท้องถนน และลดมลพิษครับ และก็เป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่ในการสร้างหรือวิจัยต่อไปได้ครับผม สำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ